มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย ให้ถูกมาแล้วหลายรอบติดค่ะ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ที่ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บอกว่าบรรดาชาวบ้านรวมไปถึงนักหาเลขต่างเดินทางมามากมายนะคะ เพื่อที่จะหาเลขในช่วงหลังออกพรรษาค่ะ และยังมีสาธุชนเดินทางมาทำบุญกันจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณศาลาการประเรียน อีกจุดหนึ่งนะคะที่ยังมีสาธุชนแวะเวียนขึ้นไปขอลาภขอเลขจากตาทองงิ้วรายค่ะ ที่ตั้งเคียงคู่กับอ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียน โดยหยดน้ำตาเทียนซึ่งอยู่บนอ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ นักหาเลขต่างลุมล้อม เพราะว่าได้ลาภจากเลขที่จุดนี้กันไม่น้อยเลยค่ะ นอกเหนือจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังมีกระบอกเซียมซีแล้วก็ตะข้องให้กับนักหาเลขไว้ร่วมลุ้นอีกต่างหากค่ะ นางจุฑามาศอายุ ห้าสิบ ปี แม่บ้านบริษัทแห่งหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่าวันนี้เดินทางมาพร้อมเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าหยุดหลายวันไม่รู้จะไปที่ไหนดีจึงชวนกันมาที่วัดเหมือนทุกครั้งในช่วงก่อนเลขออกค่ะ วันนี้ตั้งใจมาดูเลขในอ่างน้ำมนต์ก่อนหน้านี้ถูกมาแล้วสามครั้งติดกัน แล้วแต่ว่าตาใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ครั้งมองเห็นเป็นเลข แปดสอง และ สองแปด ซึ่งถือเป็นเลขในครั้งนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะที่แผงลอตเตอรี่ที่พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงเอาไว้ในวัด ต่างขึ้นเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายให้กับลูกค้าไว้เป็นตัวเลือกนะคะ เลขกำลังวันอาทิตย์ หนึ่ง และ แปด และ สี่ และเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองนะคะ เจ็ดสองแปด และ ศูนย์สอง และ หนึ่งสองแปด ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ